สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีข่าวสารค่ายบั้งไฟภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ เริ่มทำการผลิตชุดแรกของปี 2566 ซึ่งสิเป็นจั่งใดนั้น โปรดติดตามครับ ฝากค่ายน้อยๆ ทางบ้านกอฮาง ตำบลหนองฮาง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆ ไม้ไฟหวานแหน่เด้อครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากค่ายภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ เสือลายจากอำเภอม่วง 30 นั่นเองนะครับผม มีบล็อก มีอัดเตรียมความพร้อม มีเผาถ่าน มีหยังเรียบร้อยครับ ปีนี้คาดว่าสิเก่งกว่าปีที่แล้วนะครับผม ลุงหลอดก็เป็น FC ครับผม ไปหม่องใดหมานหม่องนั้น 400 เป็นว่าเล่นนะครับ ปีที่แล้วนี่ หางเบาเป็นเบาครับ
ของพี่น้องชุมชนบ้านโพธิ์น้อย ประจำปี 65
69 นะครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ พัฒนาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ
ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ รอลุ้นรอเชียร์กันครับ
60 90 อ้าว เชิญ ขึ้นสูงสูง
60 90
ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ
70 90 ครับ
ขอให้ทีมงานภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
นี่เลยครับ ยอดการเดินทางครับ ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย สวยงามมากๆ การเดินทางเนียนเป็นเนียน มาสู่ครับ
ไปแล้ว โยกเบียด ติดเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยครับผม สุดยอดการเดินทางครับ ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายครับ เซียนบรรลัยเฮลั่นเลยครับตอนนี้ครับ ไปได้สูงแล้วครับ
กลาง การวางหางเริ่ม
การวางหางเริ่มครับ
ครับ นี่พี่น้องเล่น พี่น้องให้ความสนใจนำนะครับ เพราะว่าเป็นบั้งไฟที่ออกซองออกบ้างในองศาที่บ่สูงแฮงนะครับ
องศาบ่สูงครับผม มากหน่อย มากหน่อยส่ำใดโปรดติดตามครับ
บางๆ
ควันติดบางๆ ครับ
ขึ้นเล่นกันห้ามเตะ เอานักกีฬา
สุดยอดครับ การเดินทางแล้ว รอลุ้นกันไป สรุปว่ายังไงครับ เพราะว่าราคาเกิดมันสูงครับ 58 68 979
องศาอย่าง เดียวเลยนะครับ
เบิ่งองศาครับ
อย่างเดียว
อย่างเดียวครับ
ความเบามีให้เห็นนะครับ
เบามีให้เห็นครับ รอลุ้นกันไป
โยกหมุนตีไปมองแคบ
รอลุ้นกันไปครับ
ย้อนรอยถอยหลังกลับมาทางเฮา ฮอดส่ำใดเบิ่งกัน
ฮอดส่ำใดเบิ่งส่ำกันครับ รอลุ้นกันไป สวยงามครับ สวยงาม คอยตีลังกาลงมา บ่แม่นตีลังกา โยกลดระดับครับ เทิงโยกเทิงวนครับ มันก็เลยแบบได้หลายครับ ลอยตามลม ปลิวตามลมครับ สุดยอดครับ เห็นไหมครับ บั้งไฟ 430 ครับ สวยงามมากๆ ครับ บั้งไฟบั้งนี้ครับ กินก่อนบั้งครับ สุดยอด กินก่อนบั้ง เบาๆ ครับ สุดยอดครับ แน่นอนของเพิ่นครับ เก่งครับ เก่งเก่ง ยอมรับเลยครับ 380 ผ่านไป โอ้ สุดยอดครับ 400 แน่นอนครับ รอลุ้นเลย 400 ผ่านไป 400 ผ่านไป โอ้ย เบาครับ
ได้ราคาไว้เจ็ดเพียง
แล้วก็ไล่ราคาเจ็ดเพียงครับ เจ็ดเพียง 400 นะครับผม ภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย ผ่านไฟไหม้ลงไปแล้ว เป๊ะ ตกลงไปแล้วครับ รอลุ้น
425
ภูมิรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย 425 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หลอด FC สวัสดีครับ